ครับสวัสดีครับขวัญพาเลาะนะครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเต้าส่วนนะครับ ไปเมืองกันครับว่ามีหยังแหน่ครับ
ของหวานคือเก่าแล้วครับของหวานคือเก่านี่ อันดับแรกนะครับเนาะกะทิต้องมีไว้ก่อน แล้วก็ ถั่วเขียวซีก
ถั่วเขียวซีกโลนึงบ่ครับนี่
ครับเอาแช่น้ำมันได้หลายครับแช่น้ำ
อ๋อแช่น้ำหลายแช่ไว้ข้ามคืนบ่
ข้ามคืนนะครับ แต่ล้างหลายๆน้ำนะครับนี่ ล้างให้แบบกลิ่นเหม็นเขียวมันออกจนหมดนะครับจนสีเหลืองออกหมดน้ำจนใสมันน่ะ
ครับ
แล้วนี่ก็ น้ำตาลทรายขาว เกลือแล้วก็แป้งมันสำปะหลังใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวสิดีนะครับจั่งสิบ่ขึ้นโต
อ๋อครับ
แล้วก็ ไอ้ ใบเตยหอม
ใบเตยครับ
ครับ
เอามานึ่ง ถั่ว
ถั่วเขียวซีก
เขียวก่อนแม่นบ่ครับ
ครับนึ่งก่อนครับ นึ่งก็เบิ่งนะครับว่าไฟแรงไฟค่อยก็สิบอกบ่ได้ดอกว่าสินึ่ง30นาทีหยังจั่งซี้ปะถิ้มไว้นี่เปื่อยหมดนะครับ มันสิฟูแรงเราคอยเช็กเบิ่งมือบีบเบิ่ง
ให้มันสุกแม่นบ่ครับ
จั่งซี้ ครับ มันมีเวลาตายตัว
ครับอันนี้มาเฮ็ดหยังต่อนะครับ
เราสิมาผสมแป้งนะครับละลายแป้งซะก่อนนะ
อืม
ละลายแป้งใส่น้ำซะก่อน
แป้งใส่น้ำนะครับ
ตีแป้งให้เข้ากันกับน้ำนะครับอย่าให้เป็นก้อน ถ้าเป็นก้อนเวลาไปโดนความร้อนก็สิจับตัวเป็นก้อนแนวนี้ มันจะ
อ๋อเป็นก้อนจั่งซี้นะครับ
ผสมแล้วเราก็ไปค่อยค่อยค่อยเทลงในหม้อน้ำเดือดนะครับ
ใส่แป้งหลายปานใดครับ
ใส่แป้งแล้วแต่มักเลยครับมักหนืดหลายก็ใส่หลายแล้วแต่มักบ่มีสูตรตายตัว สำหรับผมเฮ็ดไปเลย
สร้างบ่มีสูตรตายตัวนะครับ
ผสมไว้ครับเวลาเราสิอันนี้เอาลงก็คนอีกเทื่อก็ได้ เพราะแป้งมันสินอนก้นนะ
เข้ากันยังนะครับ
กันแล้ว
อันนี้เฮ็ด น้ำเชื่อมบ่ครับ
ครับ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนใส่แป้งที่เราละลายไว้นะครับเนี่ย ละลายน้ำตาลซะก่อน ต้องหวานหวานหวานไว้เผื่อแป้งนำนะ จักหน่อย
ใส่มันหวานๆหน่อยบ่ครับ
ครับ เพราะว่าเราใส่แป้งลงแล้วมันสิจืดลงอีกจักหน่อยนะครับ ความหวานสิ drop ลงอีกจักหน่อย
กลิ่นใบเตยต้มไว้หอมห่วยๆเลยครับ
ออกไปนำกล้องบ่ได้ ใส่ไปเลยครับน้ำตาลมักหวานมักอัน แต่ว่าเราก็ใส่เผื่อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่แป้งแล้วมาใส่น้ำตาลทีหลัง โอ้ บ่ได้เด้อครับ
น้ำตาลบ่เข้าน้ำอีก
<laughs> บ่เข้ากันอีก ว่าแป้งสิมีความหนืดนะครับ นี่มาถึงขั้นตอนใส่แป้งนะครับ เราคนน้ำก่อนเนาะ เราจะค่อยเท
เทแป้งลงไปแล้วนะครับ
สังเกตเบิ่งว่าน้ำสิเริ่มขุ่นขึ้นนะ ใส่ เราก็เคี่ยวจั่งซี้ล่ะ ไฟอ่อนอ่อน ต้องคนอยู่เรื่อยเดะครับ บ่ซั้นไหม้หม้อเดะครับ
คนตลอดป่ะครับ
แม่นครับ บ่คนบ่ได้เดะ คือกันล่ะครับ คือกับ แกงหน่อไม้อิหยังนี่ มันสิหนืดเนาะ
ว่าถ้าใส่แป้งลงไปปุ๊บมันสิเหนียว
ครับ
เฮ็ดให้หม้อกระทะมันไหม้ครับ
ครับ
เริ่มเหนียวแล้วครับ
เริ่มเหนียวแล้ว คนไปเรื่อยเรื่อยจนกว่ามันสิใสนะครับ ถ้ามันเริ่มใสนี่แสดงว่าแป้งมันสุก เบิ่งความหนืดนะครับ เนี่ย
ได้แล้วนะครับจู
ได้แล้วครับ มันจะไหลนี่ติดหั้นครับ เอาเลยครับ มักแบบหนืดหนืดเนาะ มันเย็นก็สิหนืดกว่านี้จักหน่อย
ครับอันนี้เฮ็ดหยังนะครับ
เฮ็ดน้ำกะทิเนาะครับ
เฮ็ดน้ำกะทิราดบ่ครับ
ครับ
กะทิราดหน้าเต้าส่วน
น้ำกะทินี่เกลือเรามาแล้ว ใส่เกลือลงไปครับ
2 ช้อนโต๊ะ
มันสิออกแบบนัวนัวแหน่เนาะ เค็มเกลือ
ใส่น้ำตาล1 ช้อน2ช้อน3ช้อน
ครับ บ่ต้องใส่หลายครับ
4 ช้อนโต๊ะ
เราสิเอาความมันมันนะครับ บ่ต้องใส่หลาย
คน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 ให้มันเข้ากันนะครับ
ครับ ไฟอ่อนอ่อน ว่าผมเปิดไฟถิ้มไว้แรงโพด ถ้าอยากให้สีมันงามก็เอาเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ นี่น้ำตาลเราหมดแล้ว <laughs> ใส่แป้งข้าวเจ้านำนะครับ
ใส่ให้มันเหนียวบ่ครับ
ใส่ให้มันหนืด
คนคนคน
คนให้มันสุกคือกันล่ะครับ คนไปเรื่อย มันสุก นี่เรามาเบิ่งนะครับว่ามันสุกยัง บีบเบิ่ง เนี่ย แบบนี้สุกแล้วครับ
อ๋อ สุกแล้วครับ เอาใส่นี่เลยบ่ครับ
แม่นครับ
ใส่น้ำที่เฮ็ดไว้
คนๆๆ ให้เข้ากัน หลายโพดเลยว่าจะ กินได้บ่
คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ เหนียวหนืดๆ นะ
ให้เราเบิ่งน้ำกะทิเฮา
น้ำกะทิราดครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว
จักสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง
ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเต้าส่วนนะครับ ใส่น้ำราดนะครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ